มาพูดถึง การเวียนกลับด้านของหอย นะ สังจริงๆก็คือหอยชนิดหนึ่งนะครับผมนะ อันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่ามหาสัง ไม่ใช่ว่ามหาสังคือสังที่หายากที่สุดในโลกนะฮะ นะจริงๆแล้วทุกชนิดที่เป็นเวียนกลับด้านหายากเหมือนกันหมดนะครับหายากเหมือนกันหมด นะ เป็นแสนเป็นล้านเปลือกถึงจะมีสักเปลือกหนึ่งนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมสะสมเก็บเอาไว้นะครับผมจะเอาเข้า เอาใกล้ตัวหน่อยนะฮะ เอ่อ เคยเห็น นี่ไหมครับ
แอฟริกา
หอยทาก
แอฟริกา
หอยทากหอยทากที่อยู่นี่ครับตามถนนตามข้างบ้านตามอะไรเนี่ยครับหอยทากแอฟริกา ครับ หอยทากก็มี ทักษิณาวัตรนะครับ เห็นไหม เพื่อนเพื่อนพี่ๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ผมบอกเลยว่ามีครับ นี่ครับให้ดูครับผมแล้วผมก็มีแค่เปลือกเดียวนะ เก็บมา ร่วมๆยี่สิบปีแล้วนะครับไม่เคยได้เจออีกเลยนะฮะเมื่อก่อนยังพอเจอบ้างนะครับ อันนี้คือ การผ่าเหล่าของสปีชีส์นะครับของ สายพันธุ์เขานะครับ ไม่ได้มีได้ง่ายๆหรือบ่อยๆนะครับแต่ด้วยที่ว่า อันนี้คือ หอยทากครับ เขาคือหอยทาก นะฮะ เลย อ พอมาเป็นเวียนขวาคือหอยทากโดยปกติแล้วเนี่ย เวียนซ้ายปกติเนี่ย เราก็จะ กำจัดใช่ไหมฮะโยนทิ้งเหยียบให้รถทับนะฮะเพราะว่าเขาเป็นศัตรูพืชนะฮะ แต่พอมาเป็นทักษิณาวัตรนะเวียนขวา นะครับ เขาก็จะมีราคานะครับ นะ เอาเข้าจริงๆอาจจะหายากกว่ามหาสังด้วยซ้ำฮะนะฮะ แต่คือไม่มีใครเอามาใช้ในพิธีกรรมนะครับ
อืม
ครับผมเพราะว่า มันคือหอยธรรมดาครับผมราคามันเลยไม่สูงมากแต่ เปลือกนี้ก็เป็นหมื่นครับ นี่ให้ดูครับหอยทากก็มีนะครับผมเวียนกลับด้าน ถ้าท่านอยากจะ มีสักเปลือกหนึ่งนะครับ เวียนกลับด้านสักเปลือกหนึ่งก็ลองลองดูครับผมข้างบ้านมีหรือเปล่านะฮะตาม กล้วยไม้กอไม้กอหญ้าแถวข้างบ้านนะครับลองดูครับสังเกตดูก่อนนะครับก่อนที่จะ เอาเขาไปกำจัดนะฮะเขาเวียนกลับด้านเปล่านะครับนะฮะ ถ้าเวียนกลับด้านนี่หนึ่งในล้านนะครับครับผม เอามาดู เปลือกต่อไปครับผม หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ก็มีเวียนกลับด้านนะครับ นะฮะ หรือว่าหอยโข่งเนี่ยฮะ นะครับ เอ่อแต่ผมก็เก็บมา <laughs> ร่วมยี่สิบปีแล้วเหมือนกันครับสิบกว่ายี่สิบปีแล้ว ก็ไม่เคยได้เจอ ไม่ไม่เคยได้เจอเปลือกที่สองเลยนะฮะ อันนี้คือหอยแม่น้ำนะครับ หอยแม่น้ำเห็นไหมครับผมบอกว่า เอ่อเดี๋ยวผมจะบอกนิดนึง มหาสัง คือหอยทะเล นะฮะ เวียนกลับด้านครับ อันนี้เมื่อกี้ที่ให้ดูหอยทากนะครับ อ่าอยู่ตามพื้นดินเวียนกลับด้านอันนี้หอยแม่น้ำครับอยู่ตามแม่น้ำลำคลองก็มีเวียนกลับด้านนะครับนะฮะ ทุกชนิด ทุกสายพันธุ์มีเวียนกลับด้านหมดนะครับนะครับเหมือนเหมือนคนเราเนี่ยนะฮะถนัดซ้ายถนัดขวาครับผม นะนี่ให้ดูครับ หอยเชอรี่ฮะ ใครกินหอยเชอรี่หรือจับหอยเชอรี่ก็ดูดีๆนะครับ ถ้าได้มาสักเปลือกหนึ่งก็ หลายหมื่นอยู่นะฮะ ครับ เดี๋ยวดูนี่ก่อน เอาใกล้ตัวใกล้ตัวก่อน อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ อ่าที่เราเอามาดูจุ๊บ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 อ่ะ ครับผม อันนี้คือหอยขมครับผม นะฮะ
นี่หนูพูดผม
ครับ
ผม
หอยขม อ่าก็อยู่ตามลำแม่น้ำลำคลองครับ หอยขมก็มีเวียนกลับด้านเห็นไหมฮะ อ่า ผมจะบอกว่าทุกชนิด มีเวียนกลับด้านนะทุกชนิดมีคุณค่าในตัวมันนะครับ แต่ราคาไม่สูงเพราะว่าเราไม่ได้มาใช้งานครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกหอยทะเลต่างๆเล็กๆน้อยๆที่ผมเก็บเก็บมานะเวียนกลับด้าน นะแต่พวกนี้ก็คือ เอ่อต้องสั่งต้องหานะครับ แล้วก็มันเป็น เปลือกหอยสะสมครับนะใช้อะไรไม่ได้สะสมไว้ดูเล่นเท่านั้นนะ ครับพวกนี้ก็เวียนกลับด้านทั้งนั้น อันนี้ธรรมดา นะ นะ นะเปลือกหอยทะเล นะ อันนี้คือสังชนิดหนึ่ง ถ้าหากเรามาเที่ยวทะเล นะ เราอาจจะเจอเขาอยู่ตามชายฝั่งชายหาดนะอันนี้คือสังแดงครับบ้านเรา นะครับจะพบเจอได้ทั้งฝั่งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนะฮะ มีเยอะตามป่าชายเลนนะครับ ก็มีเวียนกลับด้าน นะ อันนี้มีไคตินอยู่นะยังไม่ได้ล้างไคตินเคลือบไว้อยู่ อันนี้ล้างแล้ว อันนี้คือกิโลขายกิโลละ แปดสิบบาท ถึงร้อย อันนี้ขายเป็นเปลือกครับ เปลือกละ เกือบหมื่นครับ เพราะว่าเวียนกลับด้าน หาก็ไม่ง่ายนะครับ เอ่อ สองสามตันอาจจะได้แค่เปลือกเดียวหรืออาจจะไม่ได้เลยครับผม อย่างนี้ก็หายาก เหมือนกันครับผมนี่ก็ สังแดง แบบยาวนะฮะเวียนกลับด้านนะ ไปทะเลไปเที่ยวทะเลก็อย่าลืมสังเกตดูดีๆนะครับถ้าหยิบขึ้นมาแล้ว เวียนกลับด้านก็ ถือว่าเป็นบุญของเราแล้วครับครับผม ได้ของดีของหายากกลับบ้านนะ ผมจะบอกนิดนึงสังแดงบ้านเราเขาไม่ได้เอามาใช้ในพิธีกรรมนะฮะ แต่ อินเดีย สั่งซื้อไม่อั้นครับ อินเดียมีราคามากประเทศอินเดียไม่มีนะครับสังแดงแบบนี้ แล้วก็เป็นเวียนกลับด้านด้วยยิ่งหายากนะ ผมจะบอกว่าบ้านเรา ราคาไม่สูง ไม่มีราคา นะ แต่พอไปอยู่อินเดีย เปลือกหนึ่งก็ร่วมแสนครับ บ้านเราก็ไม่กี่พันครับหลักพัน อันนี้จะเป็น โนรี โนรีของทางอินโดนะครับก็จะมีกลับด้านนะ อันนี้เป็นหอยทะเลครับ อันนี้จะเป็น หอยขมต่างประเทศนะฮะ ก็มีเวียนกลับด้านอีกเหมือนกันนะฮะอันนี้เทียบกับหอยขมบ้านเรานะ อันนี้ของต่างประเทศ กลับด้าน นี่ครับอันนี้คือ สังจุกพาม หรือสังโนรีนะครับที่มีอยู่ ทั่วไป ในทะเลบ้านเรานะฮะ เวลาเราไปเที่ยวทะเลครับอาจจะ เห็นอยู่ตามร้านขาย สัตว์ทะเล ร้านขายปูปลาก็จะมีหอยชนิดนี้ด้วย นะครับ อร่อยนะครับเนื้อเขาอร่อยมากนะครับ ก็มี เวียนขวานะครับ เวียนซ้ายก็ไม่มีราคานะครับแต่อันนี้อันนี้อันนี้มีราคาอันนี้คือเผือกไม่มีลายไม่มีลวดลายเอามาให้ดูครับว่าอันนี้คือเวียนซ้ายอันนี้คือเวียนขวาครับผม เปลือกหนึ่งก็ ถ้าปกติ ขายเป็นกิโลครับก็หลักร้อยแต่ถ้า เวียนขวากลับด้าน ก็ หลักหมื่นครับผม หลักหมื่นถ้าขอนใหญ่ก็หลักแสน เอ่อบ้านเราไม่ใช้ในพิธีการมงคลหรืออะไรใดๆนะฮะแต่อินเดียใช้นะครับสังเกตดูทำไมอินเดียถึงใช้เพราะเขามีริ้วเห็นไหมฮะ มีริ้วครับผม ฮะ อันนี้อินเดียสั่งสั่งผม ตลอดครับนะฮะ ผมก็หาให้เขาได้บ้างไม่ได้บ้างครับผมนะฮะในหลายๆปีที่ผ่านมาก็มีส่งไปแค่ไม่กี่ไม่กี่เปลือกนะก็มีเก็บเอาไว้บ้างเล็กน้อยนะครับ ให้ ให้ดูกันให้ชมกันแล้วก็เอาไปโชว์ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เอ่อ บ้านเราหลักหมื่นอินเดียหลักแสนครับ ครับ เพราะว่าเขาถือว่ามีริ้วหัตถ์พระนารายณ์แล้วก็เป็นสังของ เอ่อ ของที่ใช้ของเทพสักองค์หนึ่งแหละครับถูกผมจำไม่ได้นะฮะ มาดูนิดนึงอีกนิด อันนี้คือ หอยที่อยู่ตามป่าครับตามป่าตามเขานะฮะ นะก็มีเวียนกลับด้านเห็นไหมครับ อันนี้ตามป่าตามเขาของประเทศไทยนะครับ ทางใต้มีทางภาคตะวันออกมี นะครับ เขาคือ หอยนกขมิ้นนะฮะ แต่ผมจะบอกนิดนึง อันนี้ไม่ได้เกิดจากการผ่าเหล่านะครับ อันนี้เกิดจากธรรมชาตินะ ชนิดนี้สายพันธุ์นี้เขามีทั้งเวียนซ้ายเวียนขวา ครับผมเป็นเรื่องปกติของเขานะฮะถ้าไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวภูเขาอาจจะพบเจอนะครับ นะ ไม่ต้องตกใจครับผมนะเพราะว่าเขามี เวียนซ้ายเวียนขวาอันนี้คือปกติของเขานะครับ แต่ก็แปลกดีครับผมนะที่เขามีเวียนซ้ายและเวียนขวา นะ เหมือนกันอันนี้เป็นสีขาวครับ แล้วก็หอยทาก แต่ผมไม่มีหอยทากธรรมดาให้ดูครับ อันนี้คือ เวียนขวานะครับ เห็นไหมฮะ เวียนขวาครับ เอ่อ อันนี้คือหอยทากเวียนขวา ก็หายากเหมือนกันนะฮะ ที่เอามาให้ดูเนี่ยคืออยากจะบอกว่า หากเรา เรา เราชอบ นะ เราไม่จำเป็นต้อง เอ่อมีมหาสังไว้ในครอบครองก็ได้นะฮะ เราจะมีสังหรือเปลือกหอยชนิดอื่นที่เป็นเวียนขวามาเก็บเอาไว้นะฮะ สะสมไว้หรือจะบูชาก็ได้นะฮะ ก็ไม่มีใครห้ามนะครับแล้วแต่ความศรัทธาหรือแล้วแต่ความชอบนะฮะ อย่างของผมตรงเนี้ย ขอเนี้ย เปลือกเนี่ยผมก็บูชานะครับเพราะว่าเราบูชา ในความคิดของเราคือเขา พิเศษนะครับแล้วก็ เป็น เป็นหอยที่ ไม่ได้มีปกติทั่วทั่วไปนะฮะหาได้ยากนะผมก็เลยวางไว้ที่หิ้งบูชานะ อันนี้คือสังทนานนะครับหรือโข่งเหลืองนะ บ้านเราก็กินเนื้อครับถ้าไปตามชายฝั่งทะเลนะฮะตามร้านอาหารก็จะเห็น นะ เนื้อเขาอร่อยมากแล้วเขาก็มี มีมุกนะครับ หอยหอยหอยโข่งเหลืองชนิดเนี้ยนะฮะจะมีมุกที่แพงที่สุดในโลกนะครับก็คือ มุกสีส้มนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะให้ชมนะครับแต่ของผมจะเป็นมุกสีส้มเล็กๆนะที่มาจากสังทนานะฮะ อันนี้ก็เวียนกลับด้านนะครับเวียนขวา ถ้าเวียนซ้ายปกติก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผม เวียนซ้ายก็ไม่มีไม่ไม่มีมูลค่าอะไรหรอกครับขายเป็นกิโล แต่พอมันเป็นเวียนขาก็เป็นหมื่นครับ แต่นี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะ แต่ตอนนี้ใครจะซื้อผมก็ไม่มีขายนะครับ <laughs> ผมก็มีแค่นี้ฮะ ฮะ ก็ผมก็เป็นนักสะสมคนหนึ่งครับผม ตรงนี้ก็ด้วยใจรักฮะแล้วก็ ศรัทธาบูชาครับครับ ครับผมยังไม่ไปมาสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้าชมนะครับผมนะเดี๋ยว ไลฟ์ครั้งหน้าก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับผมลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับ